โอป้ามาลองชิมขนมจีนสี่ภาค ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง
อร่อยนะกินได้รสชาตินี้ที่เกาหลีไม่มีเลยรสชาติงงมากอธิบายไม่ได้เลยอ้าวอะไรนะแซ่บอยู่นะที่สุด
แซ่บเหมือนมีใช่ไหม
อันนี้แซ่บกว่าอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
AJ Family ค่ะ วันนี้นะคะก็โอป้ายังไม่เคยกินเมนูนี้นะคะ ปกติกินอาหารไทยใช่ไหม
อืม
ก็จะกินแค่ต้มยำกุ้ง
ข้าวผัด
ข้าวผัดปูผัดผงกะหรี
ข้าวผัดหมูสับ่ ข้าวผัดหมูสับ
กะเพราหมูสับอะไรแบบนี้อ่าแต่ยังไม่เคยกินแบบ
อืม
advance ขึ้นมา ก็คือขนมจีน คืออลิสชอบมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะให้โอป้ามาลองชิมขนมจีนสี่ภาค ภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง จะไม่เหมือนกันขนมจีนใช่น้ำยาจะไม่เหมือนกัน
ไม่ไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะให้โอป้ามาลองชิมแต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าโอป้า <laughs> ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบกินอะไรแบบเผ็ดๆแล้วกลิ่นแรงๆเท่าไหร่ใช่ไหมอ่ะโอเคโอป้าจะเลือกเอาภาคไหนก่อน
อันนี้สีน่ากลัว
สีน่ากลัว
อันนี้ตีนน่ากลัวด้วย
<laughs> อันนี้ตีนน่ากลัวเหรอ
ก็ อ๋อไม่ชอบกินตีนใหญ่เกินก็อันนี้เอาอันนี้ก่อน
เอาภาคเหนือก่อนใช่ไหมซอฟซอฟลูกเตะ
ภาคเหนือก่อนเออ เท่หรออยากกินหรือเปล่า
อุ้ยลูกเตะแรงมาก เอาชิม
อันนี้อันนี้อันนี้อะไร
อันนี้หมู
หมูเหรอโอเคแล้วก็อันนี้อะไร
อืม เลือดไก่
เลือดไก่เหรอ
ใช่
อ๋อที่เกาหลีมีนะแต่ว่าเลือดวัว
อ๋อซุปเลือดวัวใช่ไหม
อืมใช่พี่ชอบ
ที่เวลาเมาเมาเมาแล้วก็ไปกินซุปเลือดวัวอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เวลา
เหมือนในหนังเกาหลีไง เวลาอลิสดูในหนังเกาหลีใช่ไหมเขาจะบอกว่าไปกินซุปเลือดวัว
อืม อืม
แก้เมาอะไรแบบเนี้ย
อ๋อใช่ใช่
เออ
อร่อยด้วย
อร่อยเหรอ
บางคนกินได้พี่จินชอบมาก
ชอบมากเหรอ
อืม
ร้อนๆใช่ไหมอ่ะกลิ่นเป็นยังไงคะ
โอ้ กินพี่จินไม่ชอบอันนี้โอเคโอเคอร่อยอ๋ออันนี้อันนี้หมูก็อร่อย
หมูอร่อยเหรอหมูนุ่มๆใช่ไหม
อืม อืมอร่อยนะกินได้
หรอ โอ้โหภาคเหนือ
ภาคเหนือผ่านได้
ภาคเหนือผ่าน <laughs> อร่อยเหรอ
ผ่านอร่อย ข้างหน้าจะกินได้
อันนี้เป็นขนมจีนน้ำเงี้ยว
อันนี้กินได้ข้างหน้าจะสั่งอันนี้
อืม โอเค อันนี้ผ่านต่อไปจะเลือกภาคไหนคะ
ผ่าน แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ดีกว่า
อันนี้ภาคกลาง
ภาคกลาง
อันนี้เป็นน้ำยากะทิ
อ่ะกะทิภาคกลางใช่ไหม
ใช่ภาคกลางใช่
กรุงเทพใช่ไหม อืมเวลาไปตลาดใช่ไหม
อ่าฮะ
อันนี้ตุ้มตลอด
อ๋อได้กลิ่นนี้เหรอ
ได้กิน ใช่ไหม
<laughs> เวลาเดินผ่านตลาด
แต่อันนี้อันนี้ก็กินได้แต่ว่าไม่ค่อยชอบมาก
ไม่ค่อยชอบมาก
อืมเพราะว่ารสชาตินี้ที่เกาหลีไม่มีเลยกินที่แรก
มันจะเป็นรสชาติยังไงไหนบอกสิหวานหวานนิดนึง
วัด วันนี้หนึ่งเผ็ดนิดหนึ่งเค็มกลางๆมันมันไทยกรีนเฮิร์บอันนี้
มันมัน เออกลิ่น herb แรงใช่ไหม
อืมแล้วก็โอ้เผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้น
อันนี้จะเป็นของภาคใต้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องแกงของภาคใต้ ภาคใต้เนี่ยอาหารเขาจะเป็นหลอยแรง เผ็ดร้อน เครื่องแกงแบบถึงๆ อันนี้ก็จะเป็นอ่า coconut milk แต่จะไม่เหมือนของภาคกลางเพราะว่าอันนี้เขาจะใส่ขมิ้น ใช่เป็น turmeric เบาๆก็พอนะของใต้เผ็ดนะ
อ๋ออันนี้ได้กลิ่นบ่อยๆด้วย
ได้กินบ่อยๆอีกแล้วอุ้ยน้ำลายกระเด็น
อืม
น้ำลายแตก
น้ำลายเต็ม อยากกินเหรอ
เมียน้ำลายแตก ยาก คนท้องหิวตลอดไม่รู้เหรอ เป็นยังไง เป็นยังไง เผ็ด
ไม่ค่อยเผ็ดนะเนี่ย
จริงเหรอ
อ๋อรสชาติงงมากอธิบายไม่ได้เลยอ้าว รสชาติอะไรนะ ทำไมใช่ไหม ใช่ไหม
มันจะเผ็ดไหมเอาเล็กๆเอาเล็กๆอลิสอลิสเป็นคนที่ไม่กินไม่ชอบกินกับข้าวที่เป็นกะทิ
ก็ ก็อะไรชอบหรือเปล่า ไม่ค่อยเผ็ดอันนี้ ที่หรอ
เห็นไหมว่าอลิสจะไม่กินเลยอ่ะ
ไม่กินเลยก็
ไม่ได้กลัวอ้วนนะ แต่ว่าเราไม่ไม่ชอบกินกับข้าวที่เป็นกะทิใครไม่ชอบยกมือขึ้น
ก็อะไร ชิมด้วยสิคนไทยก็ชิมด้วยสิ
เอาชิม ก็อร่อยอยู่นะ
อะไรอยู่หรอไม่ใช่นี่รสชาติ
อืม คล้ายๆน้ำยากะทินั่นแหละ แต่มันจะมีกลิ่นขมิ้นขึ้นมา
โอเค
กลิ่นหอมๆเหลืองๆ
<laughs> กินได้แต่ว่า
ยังไม่ถึงกับชอบใช่ไหม
อืมเลย
ต่อไป
ต่อไป
อันสุดท้ายนะคะตันตันแตม
เอาใช่ มาแล้วมาแล้ว
อันนี้จะเป็นน้ำยา เขาเรียกว่าน้ำยาป่า
น้ำยาป่า
ใช่ น้ำยาป่าก็คือจะใส่ herb เหมือนกัน ส่วนมากอาหารไทยอ่ะ ก็จะ herb เยอะนึกออกไหม
หอบเยอะหอบเยอะเกิน
แต่ herb ก็จะไม่ไม่เหมือนกันทุกอย่างไง อันนี้ก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูด ผักชีลาว นู่นนี่นั่น
อ๋อทำไม
ซึ่งโอป้าก็จะไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่
ใส่เยอะจัง
<laughs> แล้วก็น้ำยาป่าของอีสานเนี่ย เขาจะใส่น้ำปลาร้าด้วย
ก็เป็นไหนนี่หมูก่อน
หมู
อันนี้หมูก่อน
อันไหนโอ้ยตีนมันคือของดีเลยนะโอป้า
ก็อลิสกินไง
เดี๋ยวอลิสกินเอง
โอเค
เออ แล้วก็อันนี้ก็เลือดไก่
ก็นี่อาหารอาหารอีสานก็หน้าตาแบบนี้ ใช่ไหม
<laughs> ก็ไม่มีกะทิไงอาหารอีสานส่วนใหญ่จะไม่มีกะทิ
อืม
มันจะเป็นแบบแซ่บๆอ่ะแซ่บๆแล้วก็ไม่มีไม่มีไม่มีความกะทิ
อืม อ๋ออันนี้อันนี้แซ่บแซ่บอยู่นะ แซ่บแซ่บ
<laughs> แซ่บเสย แซ่บเสยว่ะ
แซ่บสวยแซ่บสวย
เออแซ่บเหรอ
อันนี้กินได้จริงๆอ๋ออันนี้ไม่แรงเลย
ไหนชิมหน่อย ไม่แรงเหรอ
พี่ว่าอันนี้แรงเกิน
อ่าเพราะว่าอันนั้นเขาใส่แบบว่า herb แบบคนละแบบกันอะ
อืมอันนี้กินชิมอันนี้ก็กินได้นะอันนี้ไม่แม่เลยตอนนี้
อืม ไม่
อีสานบอยแล้วอีสานบอย
<laughs> อีสานบอย <laughs> ได้เมียอีสานไง
อืม อันนี้ได้กรีมบ่อยๆก็กินได้
กินปลาร้าใช่ไหม
อืม
อืม
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อืม
อร่อยนะ
อ๋อนี่
กินปลาร้าไม่แรง
ไม่แรง
เดี๋ยวจบนี้อลิสเอาผักมาใส่แล้วก็กิน
กินเลยใช่ไหม
<laughs> แซ่บเลยกินแทะตีนด้วยเนี่ย อืม
อืม อร่อยใช่ไหม
อืม ที่สุด
พี่ว่าอันนี้อร่อยจริงๆ
อร่อยใช่ไหม
อืมโอเคอะไรของอร่อยที่สุด
แซ่บแซ่บเหมือนเมียใช่ไหม
อันนี้แซ่บกว่า
อ่ะโอเคแล้วโอป้ากินขนมจีนสี่ภาคโอป้าชอบภาคไหนมากที่สุด
กะทิมีเยอะเกิน
ภาคใต้ของภาคใต้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็กลิ่นจะแรงๆใช่ไหม
แรงๆรสชาติพี่ชินไม่รู้อะไรเลยรสชาติต้องกินแบบนี้ยังไงนะ
อืม อ๋อยังไม่ชินยังไม่ชินเพราะว่าไม่เคยกิน
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
อืม
นี่ผ่าน
อันนี้ไม่ไม่เอา <laughs> ภาคใต้
ไม่เอา
โอเค
แล้วก็ผักกลางใช่ไหม
ภาคกลาง
ผักกลางก็อันนี้ได้กลิ่นบ่อยๆที่ตลาด
อ๋อน้ำยาน้ำยากะทิ
อืมอันนี้
ส่วนใหญ่ที่ตลาดอะที่หาหาง่ายๆอันนี้จะค่อนข้างหายากอยู่นะของของน้ำยาอันนี้เขาเรียกว่ากะทิใต้แกงปักใต้อะไรอย่างเงี้ยน้ำยากะทิปักใต้อะไรเงี้ยค่อนข้างจะหายากเออโอป้าก็เลยยังไม่ชินกลิ่นยังไม่แบบว่ายังไม่เคยกินรสชาตินี้แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ไปตลาดเนี่ยจะมีน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิอะเยอะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เหรอ เยอะนี่ก็ได้กลิ่นบ่อยๆไง
ได้กินบ่อยๆที่ตลาด
อันนี้อันนี้ได้กลิ่นบ่อยๆด้วยไง
อันเนี้ยเหรอ
สีเหลืองเหลือง เห็นเห็นบ่อยๆด้วย
แต่ก็หาซื้อยากนะไม่รู้ที่ตลาดไม่มีอ่ะเออมีแต่น้ำยากะทิกับน้ำยาป่าก็คือเยอะที่สุด
ใช่เหรอ อืม อ๋ออันนี้โอเคแต่ว่าอันนี้ผ่าน
อันนี้ก็ยังไม่ชอบใช่ไหม
อืมไม่ชอบ
น้ำยากะทิก็ยังไม่ชอบนะคะเหลืออีสานกับเหนือ
อืม นะครับ เหนือ
น้ำยาป่ากับน้ำเงี้ยว
พี่ชอบเหนียวมากกว่า
น้ำเงี้ยวเหรอ
อ่า
จะอ๋อก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่รสชาติจะไม่ค่อยแรงจะเป็นน้ำแบบว่ามีความใสๆมีหมูตุ๋นมีอะไรอย่างเงี้ยที่โอป้าชอบใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้มาอาหารเกาหลีเลยรสชาติแบบนี้
คล้ายๆใช่ไหม
คล้ายๆใช่ใช่
มีหมูนุ่มๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมอันนี้มันก็จะมีความปลาร้าเนาะ
ตอนนี้ แต่ตอนนี้ตอนนี้พี่จิงกินได้
เออ
อืมไม่มีปัญหาอะไรเลย
เหรอ
อ๋อ
กินข้าวปุ้นเนาะแซ่บใส่น้ำปลาแดกนัวๆเนาะ
แซ่บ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 ปลาแดกปลาแดก
เออเวลาไปอั่น เวลาไปงานบุญน่ะงานบุญพเวทนี่ผู้ใดอยู่ร้อยเอ็ด
อ่าใช่ใช่ใช่
ผู้ใดไปลอยเอ็ดอยู่ลอยเอ็ดเด้อ
ครั้งแรกอันนี้กิน
งานบุญพเวทเด้อจ้าขนมจีน
ใช่
ข้าวปุ้นมีทุกบ้านเฮ็ดเลี้ยงกันทุกบ้าน
เมื่อกี้อันนี้กินไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ได้ได้กินได้
เออ เมื่อก่อนเมื่อก่อนโอป้าไม่กินพอไปถึงแล้วก็แบบ
อ่า
จะเอาแต่ไข่เจียวกับข้าวผัดกินไม่ได้
ใช่ใช่แต่ตอนนี้กินได้
<laughs> แต่ว่าอันนี้ก็คือกินได้นะคะ เพราะว่าเมียกินบ่อยแล้วก็ชินกลิ่น
อืม
ชินกลิ่นแล้วก็แบบชอบลองชอบลองชิมของเมียอะไรอย่างนี้ไง
กินได้นะตอนนี้
กินได้ใช่ไหมอ่ะสรุปแล้วป้าก็คือให้เอ่อน้ำเงี้ยวนะคะเป็น
ใช่
the best นะคะชอบที่สุดนะคะ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นของภาคอีสานเป็นน้ำยาป่าเนาะ
อันที่สอง
เดี๋ยวนี้ก็กินเก่งขึ้นแล้วนะ
กินเก่งขึ้น
เอ
คนไทยเลย
อ เก่ง
คนไทยเลย
<laughs> คนไทยเป็นอะไรนะ อีสานบอย
อีสานบอยเลย มาจาก
ผมมาจากร้อยเอ็ด
โรยเตอร์
<laughs> โอเค วันนี้นะคะก็ให้โอป้าลองแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าช่วงนี้ออกไปข้างนอกไม่ไหว
ไม่ไหว
ออกไปข้างนอกแล้วอลิสถ่ายไม่ไหวก็จะถ่ายอยู่ในบ้านเดี๋ยวเดือนหน้า baby ก็จะออกแล้วเนาะเดี๋ยวเราโอ้ตื่นเต้นอยู่นะ ทุกคน baby จะออกแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูว่าแบบการคลอดลูกนู่นนี่นั่นอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมีการตั้งชื่อลูกด้วย
โอเค
อ่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาช่วยทายว่าเราจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรดี
อื
อืมดีไหมเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะคะ
ม
ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย งะ มาอลิสกิน
A J Family.